คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สังคมข้างนอกเขาก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นกันมาก เพราะว่าเป็นวันที่ เป็นวันที่เลือกตั้ง เป็นวันที่เลือกตั้งนะคะ เราก็ไปในฐานะภิกษุณีนะคะ เราก็ไปเลือกตั้งด้วย เพราะว่าเราคิดว่า ในเมื่อกฎหมายยังไม่มีการรับรองพระภิกษุณี เราก็ไปใช้สิทธิ์ของประชาชนทั่วๆไป ซึ่งเท่าที่ผ่านมาและคิดคิดว่าน่าจะเป็นการเลือกตั้งสี่ครั้งที่ผ่านมานะคะ เราก็ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นปกติ คราวนี้ไป คราวนี้ไปกรรมการก็ทักว่าเขาถือว่าเราเป็นนักบวชไม่ให้ไม่ให้ลงคะแนน ไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้ใช้สิทธิ์ ก็เราก็ยืนยันว่าปกติเราก็มาใช้สิทธิ์อย่างนี้นะ สามสี่ ครั้งมาแล้วนะคะ เขาเขาก็โทรศัพท์ไปเจ้าหน้าที่จากหน่วย หน่วยย่อยเนี่ยนะคะ โทรศัพท์เข้าไปที่ หน่วยเลือกตั้งประจำจังหวัดนครปฐม เจ้าหน้าที่คนที่เราพูดด้วยเนี่ยชื่อคุณบุญเรือน เขาอธิบายว่าตามพรบเลือกตั้งไม่อนุญาตให้ พระภิกษุ นักบวชนักพรต ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะ ทีนี้เราเนี่ยเราใช้พรบสงฆ์พรบสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยนะคะ ไม่ถือว่าภิกษุณีนะเป็นสงฆ์ ถือแต่พระภิกษุเป็นสงฆ์นะคะ เราอ้างพรบคนละฉบับ คราวนี้เราไปเราไปเลือกตั้งเราต้องใช้พรบเลือกตั้ง พรบเลือกตั้งนั้นระบุว่าห้ามไม่ให้พระภิกษุสงฆ์ นักพรตนักบวชนะคะ ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง และเขาคิดว่าเราเนี่ยอยู่ในข่ายของนักบวช เขาก็ให้ให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนั้น ซึ่งมีประมาณ ห้าหก คนนะคะ ให้โหวตกันว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ เจ้าหน้าที่ประจำเต็นท์นั้นนะคะ โหวตว่าไม่อนุมัติ เพราะถือว่าเราเป็นนักบวช อันนี้หลวงแม่ก็คิดว่าเป็นความงดงาม เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่เต็นท์เนี่ยเป็นคนที่คุ้นเคยกับวัดเรา ก็ได้รู้ได้เห็นว่าวัดเราเนี่ยเป็นวัดของของนักพรตนักบวชจริงๆนะคะ เขาถามว่าหลวงแม่บวชมากี่กี่ปีแล้วก็ ยี่สิบสามละมั้ง ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ ถ้าหากว่านับนับบรรพชานะคะ บรรพชาด้วยอุปสมบทเนี่ยยี่สิบ ปี และบรรพชาอีกสองปีก็เป็น ยี่สิบสอง ปี ก็ก็เป็นสิ่งที่ดี เจ้าหน้าที่เขาก็ขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่นะคะ หลวงแม่ก็บอกว่า เขาทำหน้าที่ของเขาเราก็ทำหน้าที่ของเราอนุโมทนานะคะโมทนาสาธุกับเขาว่าเราต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของกันและกันเราก็รักษาผลประโยชน์ของประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์นะคะแต่ในเมื่อพรบพรบเลือกตั้งระบุว่าเราเป็นนักบวชและเจ้าหน้าที่ตัดสินว่าเราเป็นนักบวชเจ้าหน้าที่ประจำเต็นท์ตัดสินว่าเราเป็นนักบวชนะคะเราก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็เป็นที่เข้าใจกันเป็นที่มาของการที่จะนำไปสู่การปฏิบัติให้มันเหมือนกันทุกแห่งไม่ใช่ว่า บางแห่งถือว่าเป็นนักบวชให้ลงบางแห่งไม่ถือว่าเป็นนักบวชไม่ให้ลงอะไรเงี้ยมันก็จะละลักลั่นกันนะครับก็เป็นเป็นอะไรที่ทำให้มันเหมือนเหมือนกันอย่างคราวที่แล้วเราก็มีการทด ทดลองนะทดลองนะคะว่าของเราเนี่ยเราได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะในขณะที่หลวงพี่หลายๆคนที่ไปใช้สิทธิ์ในวันเดียวกันน่ะ ไปใช้สิทธิ์ในวันเดียวกันนะเช่นหลวงพี่กิจจาเป็นต้นหลวงพี่กิจจาที่ลาสิกขาไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะได้จะได้ลงคะแนนเสียงหรือไม่ได้ลงคะแนนเสียงเป็นเรื่องยืดยาวนะคะก็เป็นที่มาว่า หน่วยเลือกตั้งเองให้หน่วยเลือกตั้งเองนะมีความชัดเจนในการที่จะปฏิบัติต่อผู้ที่ไปเลือกตั้งก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีค่ะเมื่อคืนนี้เรามีรายการเสวนาครั้งที่เจ็ดสำหรับปีนี้นะคะครั้ง ปีที่ผ่านมาเราก็มีรายการเสวนาของของเรื่องของภิกษุณีก้าวย่างสู่ทศวรรษที่สามนะคะแต่ปีนี้เรายังทำรายการเสวนาอยู่แต่เป็นเรื่องของ การ การสร้างความมั่นคงของภิกษุณีในศตวรรษนี้นะคะ ก็คุยกันเรื่องคุยกันเรื่องสาวิกาคุยกันเรื่องสาวิกาก็ สาวิกาหลักๆที่เราพูดกันนะคะก็มี พระนางมัลลิกาพระนางมัลลิกาชื่อมัลลิกาเนี่ยมีสองคนนะคะพระนางมัลลิกาซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลกับนางมัลลิกาซึ่งเป็นภรรยาของพันธุละ เสนาบดีอาเสนาบดีนะคะหลวงแม่ก็ประทับใจทั้งสองคนเลยนะคะบอกว่าถ้าจะให้พูดถึงนางมัลลิกาเนี่ยหลวงแม่พูดไม่ได้หรอกเพราะมันต้องไปอ่านรายละเอียดเยอะแล้วก็มีสองคนเนื่องจากมีสองคนนะคะก็จะมีรายละเอียดเยอะส่งการบ้านไปให้อาจารย์วรากรทำเถอะอาจารย์วรากรก็ทำการบ้านมานะคะได้พูดของถึงเรื่องของพระนางมัลลิกาและนางมัลลิกานะคะเป็นเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่หลวงแม่คิดว่า น่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าฟังค่ะน่าฟังโดยเฉพาะการนำเสนอของอาจารย์วรากรเนี่ยอาจารย์ท่านเห็นประเด็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย most accessible คือเป็นผู้ที่ ญาติโยมเข้าหาเข้าหาได้ตลอดเวลาแม้ว่าเรื่องที่เข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นนะแต่เป็นเป็นเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจว่าเมียเขาไม่รักหรืออะไรประมาณนั้นนะคะก็ยังถึงพระพุทธเจ้าได้ก็หลวงแม่ก็รู้สึกว่าเป็นประเด็นเป็นมุมมองมุมมองที่ทำให้พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะคะมีความเป็นมนุษย์เป็นตัวเป็นตนเป็นมนุษย์มากขึ้นและเป็นมุมมองที่ที่งดงามนะคะแล้วก็เราพูดกันถึง สุปปิยานะคะนี่ก็เอาเวอร์ชันของของน้องมุกเอาเวอร์ชันของน้องมุกมาเล่าในในรายการด้วยและคุชุตราคุชุตราเนี่ยเป็นเรื่องที่โดดเด่นมากๆแล้วก็เป็นเป็นสาวิกานะคะเป็นสาวิกาที่โดดเด่นมากๆในพุทธศาสนาเพราะว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้บวชนะเป็นเป็นฆราวาสเป็นอุบาสิกาแต่เป็นอุบาสิกาที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดทรงจำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามารถจะนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา มาแสดงธรรม แก่แก่นายของตัวเองแก่เจ้านายของตัวเองจนกระทั่งเจ้านายและบรรดา ข้าทาสบริวารในในบ้านของนางเนี่ยนะคะ ต่างต่างได้รับการยกระดับทางจิต ต่างๆกันนะคะต่างๆกันเป็นเป็นเป็นอะไรที่ น่าประทับใจแล้วก็ในรายการเสวนาเมื่อคืนเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าจะมี เรื่องลุ้นต่อเรื่องลุ้นต่อว่าเราควรจะได้พูดถึงเรื่องสาวิกาต่อไปอีกสักตอนหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วใน เรื่องราวที่เราศึกษาในใน พระไตรปิฎกเนี่ยนะคะมีเรื่องราวของผู้หญิง ที่ มีบทบาทโดดเด่นมีบทบาทโดดเด่นมากกว่าสามนางที่เราพูดถึงกันเมื่อคืนนะคะก็ก็มีความเป็นไปได้ว่าครั้งหน้าเราน่าจะได้พูดกันอีกครั้งหนึ่งถึงถึงเรื่องสาวิกาค่ะแล้วก็มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่พูดกันว่าตกลงว่า สาวิกาเนี่ยต้องบวชหรือหรือไม่บวชสาวกเนี่ยบวชหรือไม่บวชนะคะจริงๆแล้วคำว่าสาวกนะ สาวกแปลว่าผู้นั่งใกล้ เอ่อนั่งใกล้ใครพุทธะพุทธสาวกพุทธสาวกก็เป็นผู้นั่งใกล้พระพุทธเจ้าผู้นั่งใกล้พระพุทธเจ้าเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นได้ทั้งพระภิกษุและฆราวาสนะคะเช่นเดียวกันกับฝั่งของสาวิกานะคะผู้ที่นั่งใกล้พระพุทธเจ้า นั่งใกล้ไม่ได้มานั่งใกล้น้ำลายยืดเฉยๆนั่งใกล้ฟังธรรมนะคะฟังธรรมน้อมนำเอาพระธรรมคำสอนเนี่ยไปปฏิบัติตามอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าพุทธสาวิกาก็ไม่ใช่จะจะต้องจำเพาะเจาะจงว่าเป็นภิกษุณีเท่านั้นแม้ว่าจะเป็นฆราวาสนะคะก็ยังถือว่าเป็นพุทธสาวิกาเหมือนกันเพราะฉะนั้นใน หนังสือของเราใช่ไหมที่ที่ชื่อว่าพุทธสาวิกานะไม่ใช่จดหมายข่าวของเราชื่อว่าอะไร พุทธสาวิกานะคะพุทธสาวิกาก็จะเป็นเรื่องราวของบรรดาผู้หญิงที่เข้ามานั่งใกล้พระพุทธเจ้าที่เข้าเข้ามาใกล้ชิดพระพุทธเจ้าทั้งเรื่องราวของ ภิกษุณีและทั้งเรื่องราวของบรรดาผู้หญิงในพุทธศาสนานะคะก็เป็นอะไรที่ที่น่าน่าปลื้มใจน่าปลื้มใจค่ะเพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปเราก็จะลุ้นว่าเราน่าจะได้ฟังเรื่องราวของสาวิกาเพิ่มเติมและในการฟังเรื่องราวของสาวิกาเนี่ยหลวงแม่ค่อนข้างจะประทับใจนะประทับใจในพระไตรปิฎกว่าการเกิดขึ้นของพระไตรปิฎก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกันกับ บรรดา text how to say text คัมภีร์คัมภีร์ในในในศาสนาต่างๆนะคะคัมภีร์ในศาสนาต่างๆเนี่ยเอ่อ Old Testament เนี่ยก็เล่มเดียวนะนั่นคือศาสนายิวนะคะก็เล่มเดียว New Testament ก็คือเรื่องราวของพระเยซูก็เล่มเดียวมีหนำซ้ำรวมกันอยู่ในเล่ม Old Testament และ New Testament เนี่ยนะคะพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่นะอยู่ในเล่มเดียวกันที่เราเรียกทั่วๆไปว่าไบเบิล เป็นหนึ่งเล่ม ศาสนาพุทธมีถึง สี่สิบห้าเล่มสี่สิบห้าเล่มนะคะในการจารจออารเรือจาน นะคะจารลงบนใบลานเนี่ยนะคะ แสดงว่า วิธีการของศาสนาพุทธวิธีการของชาวพุทธในสมัยแรกนะมีวิธีการ จดจำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลากหลายมากนะคะลูกศิษย์สายนี้ทรงจำเรื่องนี้ อาจารย์คนนี้ทรงจำเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วก็นำเอาบรรดาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมาอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ขอให้ท่าน เขียนในสิ่งที่ท่านจำได้น่ะลงในใบลานนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ใช้เวลานานตั้งปีหนึ่งนะคะกว่าที่จะเขียนลงได้อันนั้นก็คือคศสี่ร้อยคศพศพศสี่ร้อยห้าสิบและสี่ร้อยห้าสิบปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนะคะสถานที่ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นที่อินเดียนะ ทะลุอินเดียทะลุอินเดีย คาบสมุทรอินเดียกว้างใหญ่นะคะลงไปจนถึงศรีลังกาซึ่งเป็นเกาะเล็กๆนะคะการจารใบลานซึ่งเป็นที่มาของพระไตรปิฎกเนี่ยเกิดขึ้นที่ศรีลังกา สี่ร้อยห้าสิบ ปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเราต้องเคารพ ในความทรงจำ ในความทรงจำความสามารถในการทรงจำนะคะของคนโบราณว่าเขาจำละเอียดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ เมื่อจารออกมาแล้วพิมพ์เป็นหนังสือเป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะหลังจากที่แปลจากภาษาบาลีออกมาเป็นภาษาไทยแล้วเราเพิ่งมีพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยสมบูรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย นี่เองเกิดหรือยัง ยังบางคนยังนะคะแต่บางคนเกิดแล้ว เพิ่งมีพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกฉบับสมบูรณ์ภาษาไทยนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อย นี่มันอัศจรรย์ไหมอัศจรรย์ไหมว่าครูบาอาจารย์ ตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณเนี่ยนะคะทรงจำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตกทอดมาถึงเรา สี่สิบห้าเล่มนะสี่สิบห้าเล่มเล่มหนึ่งหนาไม่น้อยกว่าสามร้อยหน้า หลวงแม่คิดว่านี่เป็นความอัศจรรย์นะนี่เป็นความอัศจรรย์นะคะอัศจรรย์ของศาสนาพุทธที่ไม่มีศาสนาอื่นที่จะเปรียบเทียบได้ ความสมบูรณ์ของศาสนาเราไปไปย้อนดูศาสนาหลายๆอย่างนะคะความสมบูรณ์ของศาสนาเนี่ยมีศาสดา มีลูกศิษย์ มีศาสนสถาน และมีคัมภีร์ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พร้อม พร้อมในปัจจัยของการเป็นศาสนาที่สมบูรณ์นะคะและในบรรดาศาสนาที่พร้อม ในองค์ประกอบต่างๆเนี่ยนะคะหลวงแม่ต้องยืนยันว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวที่มีคัมภีร์ที่สมบูรณ์มาก สมบูรณ์มากนะคะสมบูรณ์มากไม่อยากจะไม่อยากจะ พูดว่าสมบูรณ์ที่สุดนะคะแต่ว่า เป็นความอัศจรรย์ เป็นความอัศจรรย์ของพุทธศาสนานะคะที่สามารถที่จะเก็บรักษาคำสอนเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ถึงขนาดนี้นะคะและทั้งหมดที่เราพูดในรายการเสวนา ไม่ได้มาจากที่ไหนเลยทั้งหมดเราก็ต้องอิงอาศัยพระไตรปิฎกนี่แหละ เพราะฉะนั้น accessible ภาษา พระไตรปิฎก accessible สามารถจะเข้าถึงได้ในโลกสมัยใหม่ก็ขอบคุณโลกสมัยใหม่ที่เราสามารถจะเข้าถึงได้ในมือถือของเราค่ะเพียงแต่ว่าโหลดโหลดพระไตรปิฎกลงมาไว้ในมือถือของเรานั้นนะคะไม่ว่าจะอยากจะหาอะไรเมื่อคืนนี้เราดูว่าขุชชุตราเนี่ยสะกดยังไงนะคะก็ดูใน Google เนี่ยแหละว่าต่อเต่าสองตัวหรือต่อเต่าตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้อัศจรรย์เห็นเป็นอัศจรรย์แล้วก็ทำให้ น้อมใจโมทนากับ ทุกๆคน ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะที่มีส่วนในการที่ทำให้เราสามารถจารึกพระธรรมคำสอนสืบทอดมาจนถึงเราได้แน่นอนที่สุดคนแรกที่เรา ถวายความเคารพก็คือพระพุทธเจ้าเองนะคะที่ทรงชัดเจนในการแสดงธรรมและคนที่บันทึกให้เราก็คือพระอานนท์ เป็นทอดๆกันมาอย่างนี้นะและพระอานนท์ก็มีลูกศิษย์นะคะบรรดาลูกศิษย์ของพระอานนท์ก็ทรงจำเรื่องนี้ทรงจำเรื่องนี้ทรงจำเรื่องนี้ อัศจรรย์เป็นที่น่าอัศจรรย์อัศจรรย์มากๆในในปาฏิหาริย์ในปาฏิหาริย์ของพระไตรปิฎกของเรานะคะอยากจะให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาส ฟัง มีโอกาสอ่านมีโอกาสมีเมื่อมีโอกาสอ่านเนี่ยนะคะเราจะสามารถค้นคว้าสืบเสาะค้นคว้า ไปได้ไกลทีเดียวนะคะก็อยากจะให้ สังฆะสังฆะของเรานะคะมีความตื่นตาตื่นใจกับพระไตรปิฎกนะคะอยากจะให้ญาติโยมที่ ฟังฟังที่หลวงแม่เล่าเนี่ยนะคะมีความตื่นตาตื่นใจแล้วก็ อาจจะสนใจ อ่านพระไตรปิฎกด้วยกันนะคะก็จะเป็นที่มาของของ การการสืบสานพระศาสนานะเท่ากับเป็นการสืบสานพระศาสนาในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็เป็นเป็นที่น่ายินดีค่ะขอขอบคุณค่ะ